การขับเคลื่อนให้บริการด้วยนวัตกรรม ศูนย์บริการลูกค้า บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน สาขาสุขอนันต์ปาร์ค ได้มีการนำนวัตกรรม สอง จอพอใจ มาปรับปรุงต่อยอดติดตั้งเพิ่มอีกหนึ่งจุดที่งานบริการ เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ จุดพิกัดที่ติดตั้งได้อย่างถูกต้องไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น นวัตกรรมใหม่ มีการคิดค้นออกแบบนวัตกรรมการให้บริการใหม่ๆ ได้แก่ อุปกรณ์ตรวจสอบใบเสร็จรับเงิน ยู ที เอ็ม เอฟ Untouched Magnifier ติดตั้งไว้ที่จุดประชาสัมพันธ์แรกรับบริการ โดยได้แนวคิดจากการที่ใบเสร็จรับเงินโดยทั่วไปในปัจจุบัน จะมีขนาดของตัวอักษรที่ค่อนข้างเล็กมาก ผู้รับบริการมองเห็นได้ไม่ชัดเจน จึงได้ออกแบบอุปกรณ์ ยู ที เอ็ม เอฟ ที่สามารถขยายตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น โดยออกแบบให้ใช้งานง่าย ใช้งานได้จริง สะดวก รวดเร็ว โดยไม่ต้องสัมผัส
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามีตัวช่วยในเรื่องการขยายดูตัวหนังสือได้ดีมากเลยนะครับทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ต้องใช้แว่น เพราะว่าบางทีบางครั้งออกมาแล้วก็ลืมแว่น ต้องต้องใช้ได้ครับ อันนี้ดีมากเลย
การปรับเข้าสู่ความเป็นดิจิทัล เพื่อรองรับ Thailand สี่จุดศูนย์ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงาน เพื่อตอบสนองความต้องการให้ผู้รับบริการ ใช้บริการได้ง่าย สะดวกและรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา ได้แก่ การพัฒนาช่องทางการติดต่อผ่านระบบออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช อีเซอร์วิส และแอปพลิเคชันต่างๆ ที โอ ที Easy Life รวมถึงรองรับการชำระค่าบริการผ่านทางแอปพลิเคชันของสถาบันการเงิน Next เอส ซี บี Easy App เป็นต้น การใช้บริการผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เช่น การสมัครใช้อินเทอร์เน็ตผ่าน เอฟ ที ที เอ็กซ์ ออนไลน์ การแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที พี แอล ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook การพัฒนานำระบบ ที โอ ที Chatbot มาให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ การตรวจสอบสถานะอินเทอร์เน็ตผ่านแอปพลิเคชัน ที โอ ที เอฟ ที ที เอ็กซ์ เอส เอ็ม Mobile ใช้ Google Map ร่วมกับระบบ ที เอส พี ค้นหาพิกัดบ้านลูกค้า ค้นหาโปรโมชั่นผ่านแอปพลิเคชัน ที โอ ที Smart Sales ช่วยในการค้นหาข้อมูลโปรโมชั่นให้เหมาะสมกับผู้สมัครใช้บริการ ให้ง่าย สะดวก รวดเร็ว โครงการเพื่อสังคม ศูนย์บริการลูกค้า บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน สาขาสุขอนันต์ปาร์ค ได้ร่วมกับศูนย์บริการลูกค้า สาขาสระบุรี ในการสนับสนุนและช่วยเหลือชมรมร่วมใจพัฒนาคนพิการจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ในการส่งมอบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหรือไม่ใช้แล้ว เพื่อให้ชมรมนำไปจำหน่าย เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือคนพิการในจังหวัดสระบุรี การพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ มีความโดดเด่นในการให้บริการที่รวดเร็ว บริการด้วยความใส่ใจผู้รับบริการดุจญาติมิตร ผู้รับบริการได้เขียนคำชื่นชมพนักงานในภาพรวมว่า รู้สึกประทับใจการให้บริการเป็นอย่างมาก โดยจากการให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีผู้รับบริการร้องเรียนแม้แต่รายเดียว และจากผลประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการที่มีต่อพนักงานได้คะแนนประเมินความพึงพอใจอยู่ในระดับมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพนักงานศูนย์บริการลูกค้า บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน สาขาสุขอนันต์ปาร์ค จะพัฒนาการให้บริการอย่างไม่หยุดยั้ง
พอเข้ามาแล้วรู้สึกประทับใจค่ะ สถานที่สะอาดแล้วก็ดูดีค่ะ พนักงานให้การต้อนรับด้วยความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีมากเลยค่ะ และสุดท้ายที่พี่ชอบมากๆเลยคือมีการฆ่าเชื้อเงินทอนด้วยค่ะ พี่รู้สึกว่าปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
รู้สึกประทับใจในการบริการของที่นี่ครับ แนะนำเกี่ยวกับระบบอินเทอร์เน็ต ได้ชัดเจนดีที่สำคัญพนักงานยิ้มแย้มต้อนรับดีครับ มีที่พักนั่งรอสะดวกสบาย สะอาดดีครับ ชอบครับ